4 ท่าสร้างกล้ามแขนมัดใจสาวสำหรับท่าแรกนะครับเป็นท่า Easy Bar ใช้ยก 21 ครั้งนะยืนถือบาร์เบลนะครับหงายมือพิงกำแพง แขนแนบลำตัวพับแขนขึ้นนะครับ 7 ครั้งแรกเราจะเล่นจากตัวหน้าขาขึ้นไปถึงตัวกึ่งกลางนะและ 7 ครั้งถัดไปเรายกตั้งแต่กึ่งกลางไปถึงหัวไหล่เลยนะครับและ 7 ครั้งสุดท้ายเราก็จะยกจากตัวหน้าขาจนถึงหัวไหล่เลยนะท่านี้นะครับจะใช้มัด long head หรือมัดที่เราเบ่งตัว Bicep เป็นหลักเนี่ยให้บวมปูดเป่งขึ้นเลยนะ ต่อไปท่าที่2นะครับท่าที่ 2 เป็น decline dumbbell curl นะท่านี้เราต้องใช้ตัว bench ปรับเอียงด้วยนะครับแล้วนั่งคว่ำหน้าลงเนะถือดัมเบลแล้วก็พับข้อศอกขึ้นนะทิ้งแขนลงแนวดิ่งนะครับพับแขนขึ้นให้ดัมเบลอยู่ระดับเกือบถึงหัวไหล่ค้างเอาไว้ 1-2 วินาทีนะครับแล้วค่อยพับลงเริ่มต้นใหม่นะท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อ long head มากที่สุดเช่นกันนะครับสำหรับท่าถัดไปคือท่า pronated dumbbell curl ท่านี้เราจะยืนย่อเข่าเล็กน้อยเท้ากว้างเท่าหัวไหล่ถือดัมเบลแบบคว่ำมือเก็บศอกแนบลำตัวยืนบีบสะบักเสมอตลอดเวลาที่เล่นนะพับข้อศอกดึงดัมเบลอยู่ที่หน้าอกค้างไว้ 1-2 วินาทีแล้วก็จึงนำกลับที่เดิมนะครับสำหรับท่าสุดท้ายเป็น dumbbell hammer curl ยืนหรือนั่งก็ได้ถือดัมเบลอยู่ข้างลำตัวฝ่ามือเข้าหาขานะครับยืนหลังตรงข้อศอกแนบลำตัวจากนั้นพับข้อศอกแล้วเคลื่อนดัมเบลมาอยู่ที่ด้านหน้าหัวไหล่เนาะขณะที่เคลื่อนเนี่ยแขนยังแนบอยู่ลำตัวนะครับแล้วก็ค้างดัมเบลไว้อยู่ที่หัวไหล่ 1-2 วินาทีนะท่านี้จะได้กล้ามเนื้อ 3 ส่วนเลยนะครับก็คือ Bicep ตัว long head นะครับแล้วก็มัดเล็กๆที่อยู่ด้านข้าง Bicep ด้วยเนอะแล้วก็มีอีกมัดหนึ่งที่พาดผ่านไปถึงตัว forearm นะให้ forearm ใหญ่ขึ้นนะครับหากใครที่กำลังฟิตหุ่นปั้นหุ่นก็ฝากเพจ Tar อาสาพาฟิตทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ